ออมเล็ตออมเล็ต เออ เออเอาไปเอาไป เอาไปเอาไปเข้าไปอีกเข้าไปอีก อันนี้เป็นกระจกนี่ไม่มีเฮ้ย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  เพื่อนเพื่อนเห็นอะไรปะเฮ้ย เฮ้ย เหมือนผีเลยอะ เหมือนผีเลยอะใช่ผีเปล่าใช่เป็นเห็นผีในกระจกเปล่า ใช่เห็นในกระจกปะนั่นน่ะโยกหัวอยู่นั่นน่ะ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่อมเล็ตกับน้องเฌอเบ็ทนะครับ วันนี้เรามาพักที่ Khanom Beach Resort นครศรีธรรมราชนะ วันนี้เราโชคดีมากนะครับ เราจองห้องธรรมดาไว้ แต่เขา up ห้องให้เราเป็น วิลล่าครับ เป็นโซน villa garden ก็คือห้องวิวสวนนะครับอ่ะเด็กๆ ไปเอากระเป๋าเข้าห้องกัน เราไปดูในห้องนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง เปิดเป็นหรือเปล่า อ้าวไป เข้าไปดูในห้องพักกันนะครับ ว่าห้องพักนี้เป็นยังไง อ้าวลากเข้าไปแล้ว โอ้โหไหนดูห้องดิ อุ้ย โอ้โห ห้องก็เป็นโอ่อ่ามากเลยนะครับพอปิดประตูนะเดี๋ยวยุงเข้า โอ้โห ก็มี เป็นโซนโต๊ะเครื่องแป้งให้นะครับ แล้วก็มีโซฟาตรงนี้ผู้ใหญ่สามารถนอนได้นะครับ แล้วก็มีโต๊ะกลางให้ด้วย แล้วก็มีที่นอน เอ้า เข้ามาตอนไหนเนี่ยแม่โอ้สวัสดีครับ แล้วก็มีเตียงเนี่ยเด็กๆนอนด้วยกันได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นทีวี แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นพี่ออมเล็ต เขามี ขนมให้ด้วยอ่ะ แต่พวกนี้ต้องเสียเงินนะครับ เราต้องดูดีๆนะ บางอย่างจะเป็น welcome drink ครับ พวกน้ำเปล่าเขาก็จะมีให้ฟรี 4-5 ขวดนะไหนเปิดดูดิ ตู้เย็นมีอะไรบ้าง โอ้ย เดี๋ยวค่อยกิน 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 อย่าเพิ่งเก็บ อย่าเพิ่งแกะ มาปิดก่อน ปิดก่อน เรา
ด้วย
พาไปรีวิวห้องก่อน นี่นะครับ นี่ก็คือข้างบนหลังคานะ ตอนนี้แอร์ยังไม่ค่อยเย็นนะ แล้วก็มีโทรศัพท์ เอาไว้โทรไปที่ ล็อบบี้ด้านหน้าได้นะครับ อุ้ย แล้วเข้าไปดูโซนห้องน้ำสิ เข้าไปดูโซนห้องน้ำสิ โอ้โห ห้องน้ำก็จะมีกั้นนะครับ เป็นโซนเปียกอาบน้ำนะครับ แล้วก็เป็นโซนขับถ่ายนะ คนหนึ่งกำลังอาบน้ำก็คนหนึ่งนั่งถ่ายก็ได้ มองเห็นกันด้วย นี่ครับ ตรงนี้เขาจะมีน้ำให้นะ เอ้า ลงไปในสระกันซะแล้ว อันนี้ก็จะเป็นโซนอาบน้ำเป็นอ่างอาบน้ำนะครับ น่าจะเป็นอากุชิหรือเปล่าไม่รู้นะ อย่าลงไปลงไปพี่อำไลขึ้นมาก่อน เร็วขึ้นมา แล้วก็มีน้ำไว้ให้บ้วนปากตอนเช้านะครับ แล้วก็มี ผ้าขนหนูไว้ให้นะ กลิ่นหอมไหมที่นี่กลิ่นหอมไหมหอมเป็นตะไคร้อ่อนๆนะครับ เหมือนเขาฉีดอะไรอยู่นะ ตรงนี้โซน ตรงนี้มีอะไรพี่อำไลตรงนี้มีอะไร ตรงนี้มีอะไร
ตรงนี้มี
โอ้มีเป็นรองเท้าไว้ใส่ข้างในนะครับ แล้วก็มีที่ชั่งน้ำหนักด้วยนะ เอาเพิ่มว่าเพิ่มใส่ดีกว่า
รู้สึกว่าพื้นมันเหนียวๆนะครับ
พี่อำไลอยากทำอะไรคะเนี่ยลุกลี้ลุกลนมากเลย
อยากเล่นซ่อนแอบ
เล่นซ่อนแอบกับใคร
กับทุกคน
กับเฌอเบ็ทแล้วกันนะเพราะเอ็มไม่เล่นเดี๋ยวเพิ่มจะถ่ายนะเฌอเบ็ทเล่นไหมเล่นซ่อนแอบไหมคะ เฌอเบ็ทนับนะเฌอเบ็ทปิดตาเลย ไปแอบนั่นแล้วห้ามออกไปข้างนอกนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ถามออมเล็ตเอายังบอกออมเล็ตเอายังเอาแล้วไป นับถึง20แล้วลุยเลยไปหาเลยไปหาออมเล็ตเลย ไปหาออมเล็ตเลย ออมเล็ตอยู่ไหนอะ ข้างนอกไม่อยู่ไม่ให้ออกไปข้างนอก หาเร็วหาออมเล็ตดิ โป้งนะเจอออมเล็ตอย่าลืมโป้งนะ อุ้ยออมเล็ตไปไหนอะมีหรือเปล่าในอ่างมีเปล่า ไม่มีเลยอะ มีหรือเปล่าหาก่อนหาดีๆ โป้ง <laughs> เก่งมากเลยเฌอเบ็ทเอาอีกรอบไหมอีกรอบไหม
ไม่ใช่ เอาพี่นับเหรอ
เฌอเบ็ทไปปิดตา อ้าวน้องเฌอเบ็ทเป็นอีกรอบนะครับ 7 10 8 19 20ตะโกนเลยเอาหรือยัง เอายังไปหาเลยไปเฌอเบ็ทไปหาแล้ว เฌอเบ็ทไปหาแล้วหาดิอุ้ยเฌอเบ็ทเลี้ยวไปถูกด้วยอะ มีไหม อยู่ไหนอะ เฌอเบ็ทอยู่ไหนเฌอเบ็ทออมเล็ตอยู่ไหนหาออมเล็ตดิมีเปล่า ไหนไหนมีเปล่าไม่มี ไม่มีเลย มีไหม ไม่มีหาเดี๋ยวช่วยกันหาแล้วช่วยกันหาดิ ออมเล็ตอยู่ไหนเนี่ย
อันนี้
ออมเล็ตอยู่ในตู้เย็นหรือเปล่า เอาไม่มีเอาหาดิหาออมเล็ตอยู่ไหน มีเปล่าเข้ามาดูดิมีเปล่า อันนี้เป็นกระจกนี่ไม่มีเฮ้ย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  เพื่อนๆเห็นอะไรป่ะเฮ้ย เฮ้ย เหมือนผีเลยอะ เหมือนผีเลยอะใช่ผีเปล่าใช่เป็นเห็นผีในกระจกเปล่า ใช่เห็นในกระจกป่ะนั่นน่ะโยกหัวอยู่นั่นน่ะ นั่นน่ะต้องเป็นผีแน่ๆเลยโยกหัวนั่นน่ะนั่นน่ะเฌอเบ็ทเห็นไหมดูดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฌอเบ็ทกลัวแล้วครับ เนี่ยในเนี่ยเปิดดูดิใช่เปล่า โยกหัวได้เปล่าลองโยกหัวดิอุ้ย อุ้ยเฌอเบ็ทกลัวแล้วครับอุ้ยเฌอเบ็ทไปเปิดตู้ดิใช่เปล่าเฌอเบ็ทกลัวนะครับไหนดูดิเปิดดูนะเฌอเบ็ทลองเปิดนะ ลองเปิดดูดิมีเปล่าเปิดนะเปิดไหม เปิดนะ มีหรือเปล่า โอ้ยตกใจหมดเลยออกมา โอ้ย พี่เชลออมเล็ตอ่ะเมื่อกี้เห็นสะท้อนในเนี่ยหลอนมากเลย เฮ้ยเฌอเบ็ทกลัวเลยอ่ะ เฮ้ยอ่ะออมเล็ตปิดตาบ้างออมเล็ตปิดตาบ้าง ออมเล็ตปิดตาตรงนี้นะห้ามแอบดูนะ
สอง
เดี๋ยวน้องจะไปแอบ แม่ปิดตาไว้นะ เฌอเบ็ทเฌอเบ็ทมาแอบตรงนี้เฌอเบ็ท อ้าวหาเลยหาเลยน้องเฌอเบ็ทน้องเฌอเบ็ทแอบแล้วน้องเฌอเบ็ทแอบแล้ว น้องเฌอเบ็ทอยู่ไหนอยู่ในห้องน้ำแน่เลย เอ้าเฌอเบ็ทคลานออกมาทำไม <laughs> เฌอเบ็ทเล่นไม่เป็นนะครับเสียดายจังเลย ให้เฌอเบ็ทปิดตาดีกว่าให้เฌอเบ็ทปิดตาเฌอเบ็ทไปปิดตาไปลูกไป เฌอเบ็ทไปปิดตา ปิดตาเลย อ่ะ ปิดไว้นะออมเล็ตออมเล็ต เอาไป เอาไปเข้าไปเข้าไป โอเคโอเคโอเค เอาหาเลยหาเลยหาเลยออมเล็ตอยู่ไหน ออมเล็ตอยู่ไหนหาดิ มีไหม มีไหมออมเล็ตอยู่ไหน หาออมเล็ตให้เจอดิ ออมเล็ตอยู่ไหนอะ <laughs> เฌอเบ็ทแอบดูสนุกไหมออมเล็ต เปลี่ยนชุดก่อนแล้วกันเดี๋ยวชุดมันเปื้อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวออกไปเล่นน้ำกันนะครับสำหรับคลิปรีวิวห้องพักที่ Khanom Beach Resort ห้องวิลล่าการ์เด้นพ่อเอ็มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้แม่โอเขาพักผ่อนนะเพราะว่ามันเสียงดังละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย